สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เนี่ย ไทยลีกนะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเราจะเยือนประจวบประจวบนัดล่าสุดสองนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับสุโขทัย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ระยองสามประตูต่อสองโดยที่ ไม่สามารถยิงลูกโทษได้ในช่วงนาทีท้ายๆเกมนะครับไม่งั้นก็เสมอกัน สามสาม เกมลุกของประจวบนี่ก็ต้องพึ่งพาศิวกรเตวตระกูลของเราคือเบอร์ยี่สิบสี่กับเบอร์สี่ฉัตรมงคล โดยมีหน้าเป้าอยู่สองตัวหน้าเป้าเขาสองตัวนี่ก็คือเบอร์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้านี่เป็นเกาหลีกึมยองส่วนเก้าสิบเอ็ดชื่อโมเลสโมเลสนี่มีความเร็วความแข็งแกร่งสูงแต่ว่าไอตัวที่น่ากลัวแล้ว เร็วแล้วก็แข็งแกร่งจริงๆกลับเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายเบอร์สิบเบอร์สิบชื่ออะไรไม่รู้ ฟาเรล่าคาร์ลอสดอสตันโตสอะไรก็ไม่รู้เบอร์สิบเบอร์สิบไอ้นี่แข็งแรงมากแล้วก็ริมเส้นอีกฝั่งหนึ่งกวางขวานี่เบอร์สี่สิบเอ็ด พันธมิตรอันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่ผมรู้สึกไม่เท่าไหร่ แต่ให้มาดูที่แนวรับแนวรับเขาสี่ตัวเขาจะมีคู่เซนเตอร์ยี่สิบห้าปวี ปวี กับเบอร์ห้ากับแฮงอ่าเซราบาซี่อ่าอันนี้เล่นลูกกลางอากาศดีมากเวลาเขาเขา เตะมุมนี้ตัวเบอร์ห้ากับยี่สิบห้าเขาจะขึ้นมาโหม่งเหมือนเหมือนกับเราที่เราเอาเบอร์ห้ากับเบอร์สี่สิบสี่ขึ้นไปโหม่งเวลาเตะมุมครับแต่นี้ก็มาดูแบ็กสองข้างเขาเจรพันธ์เบอร์แปดสิบแปดก็เราสู้ได้เราสู้ได้เบอร์สิบเอ็ดสหรัฐเราก็สู้ได้ครับอันเนี้ย เพื่อนก็ถามว่าเอ๊ะเรานัดเนี้ยเราพักกันยาวๆเนี้ยเราจะไงเอ่อจะเอายังไงเพราะว่าพอเตะวันที่ยี่สิบหกเสร็จวันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันตรุษจีนพอดีเนี่ยก็ต้องกลับมาเตะบ้านเราในบอล เอฟ เอ ครับเจอกับลำพูนนะครับเจอกับลำพูน อย่าสับสนนะครับยี่สิบหกเนี่ยไทยลีกเตะกับประจวบกลับมาบ้าน ต้องมาเตะยี่สิบเก้าวันพุธ ถ้าจำไม่ผิดนะตรุษจีน ใช่ตรุษจีนวันพุธ ยี่สิบเก้า เตะ เอฟ เอ ครับกับลำพูนเสร็จแล้ววันที่สองก็ต้องเปิดบ้านเจอกับนครปฐมอีกฉะนั้นไอ้เรื่อง rotation นักเตะเนี่ยนะครับสำคัญมากสำคัญมากๆเลยก็ทีมเล็กอย่างเนี้ยมันก็แข่งกันโหดหน่อย อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทุกทีมก็จะเป็นแบบนี้หมดฮะเราเราเราจะมาอ้างว่าทีมเราเล็กหรือว่าทีมนู้นใหญ่กว่าไม่ได้ เขาไม่ได้เอาปืนมาจ่อหัวว่าคุณไม่ใช้เงินเองอะไรประมาณนี้นะ อันนั้นเป็นข้อแก้ตัวทีนี้เรามาดูว่า เราจะเก็บแต้มกับประจวบได้ไหมและเราจะเล่นยังไง ถ้า เอาแนวที่ผมคิดนะ เล่นระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนกันเนี่ยก็คือเราเราต้องเล่นให้เนียบเล่นให้เนียนเล่นให้เหมือนกับที่เล่นกับท่าเรือเล่นให้เหมือนกับที่เราเล่นกับ บี จี ก็คือทั้งท่าเรือและ บี จี เขามีโอกาสยิงเราเนี่ยอย่างอย่างท่าเรือมีโอกาสยิงมันยี่สิบครั้ง บี จี ก็สิบหกครั้ง มันมันมันยิงไม่เข้าไอ้สองทีมนี้มันไม่เหมือนบุรีรัมย์ แม่งยิงเป็นตรงตรงเป็นตรงตรงอะไรไม่รู้รำคาญแบบเห็นแล้วแบบวันนั้นเศร้าเลยนะแต่ว่ากลับมาปุ๊บเนี่ยการพัฒนาการอะไรสื่อสารแล้วก็แนวรับของเราดีมากนั้นพอพอคิดว่าเจอทีมระดับเดียวกันเนี่ย มันมันจะเป็นยังไง เพื่อนก็ยังถามว่าตอนเนี้ยอ่ะตอนเนี้ยเราอยู่อันดับที่สิบสองบางอันก็สิบสามมียี่สิบแต้มแล้วเนี่ย รอดยัง ยังครับประจวบมียี่สิบห้าประจวบอยู่อันดับแปดก็ใช่ว่าจะรอดนะประจวบแข่งสิบแปดครั้งชนะ หกเสมอเจ็ดแพ้ห้าของเราแข่งสิบแปดชนะ หกเหมือนกันแต่เราไปเสมอสองครั้งแล้วเราแพ้สักสิบครั้งเขายิงประตูยี่สิบหกเขาเรายิงประตูได้สิบห้าเราเสียสามสิบสี่เขาเสียยี่สิบสาม ไม่เท่ากันนะครับเราเสียเยอะกว่าเขาแต่ว่าเราเพิ่งมาปรับ ปรับเอาช่วงหลัง เกมรับดีขึ้นยกเว้นเกมที่เจอบุรีรัมย์เนี่ยถ้าเราเกมที่กับบุรีรัมย์เนี่ยมามาเป็นมาตรฐานแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องในการสื่อสารกันได้เนี่ยผมว่าอนาคตของเรานี่ ยังอยู่รอดแล้วจะรอดตกชั้นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันมันแค่อีกห้าแมตช์อะชนะอีกห้าแมตช์ก็รอดตกชั้นแล้วเพราะมียี่สิบแต้มต้องการสิบสี่แต้ม ห้าแมตช์นี่คือสิบ สิบห้าแต้มก็โอ้เราก็สบายแล้วครับ นะแต่นี้ เพื่อนก็ถามว่าแล้วเราจะแข่งกับทีมอะไรทีมอะไรก็แล้วแต่ครับที่อยู่ต่ำกว่ายี่สิบสี่แต้มมายี่สิบห้าแต้มมาเนี่ยนะคือคู่แข่งเราหมด รวมทั้งประจวบด้วยประจวบนี่ ถ้าเขาแพ้แพ้แพ้ไปรวดไปปุ๊บเขาก็ตกชั้นนะครับ แมตช์ที่เหลือฉะนั้น นาทีเนี้ยแข่งกับทีมที่มียี่สิบแต้ม นึกไว้เลยนะครับทีมยี่สิบแต้มทุกทีมมีโอกาสแพ้ชนะเท่ากัน มีโอกาสตกชั้นเหมือนกัน โดยเฉพาะสามทีมท้ายตารางเขาก็มีโอกาสรอดนะครับ ถ้าเขาอยู่ๆเขาชนะรวดขึ้นมาเลยอันนี้มันอยู่ที่โมเมนตัมแล้วก็ ประสบการณ์ในการเอาตัวรอดของแต่ละทีมซึ่งผมยังเชื่อมั่นว่าทีมเราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็ยังไงก็อยากให้เพื่อนเนี่ยเป็นกำลังใจเชียร์ ก็ดูทางถ่ายทอดสดเอาทางโซเชียลอะไรมีเยอะแยะครับแล้วก็เลือกตั้งอบจก็อย่าลืมครับวันที่หนึ่งกุมภาไปเลือกตั้งรักประชาธิปไตยต้องไปเลือกตั้งครับส่วนผมเนี่ยเพื่อไทยเบอร์สองอย่างเดียว บายกลับมาเจอกันวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะและก็วันที่สอง ยี่สิบเก้านี่ เอฟ เอ ครับเจอลำพูนวันที่สองกุมภาเนี่ยไทยลีกเจอนครปฐม ส่วนอาทิตย์ที่ยี่สิบหกนี้หกโมงเย็น ไปเยือนประจวบก่อนครับเอาแต้มกับประจวบให้ได้ก่อนบายฝากเป็นกำลังใจให้นักเตะด้วยครับ เล่นสบายสบายครับไม่ต้องซีเรียส